ที่มาของโครงการนี้ก็คือหลังจากที่เราได้ ทำโครงการเต็มใจของเราเนี่ยค่ะมาเป็นระยะเวลา 2-3 เดือน สิ่งที่เราเล็งเห็นก็คือว่าเราได้วางตู้เต็มใจ เราได้นำเซตของเนี่ยค่ะไปให้แก่ชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้เข้าถึงได้ทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงตู้เราได้ หรือว่าอยู่ในเขตชุมชนที่เราให้การช่วยเหลือ
อืม
ซึ่งเราก็ได้ลองทำในรูปแบบเป็นโครงการสัญจรค่ะ ก็คือนำของเนี่ยค่ะขึ้นรถตู้แล้วก็นำไปแจกให้
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถตู้เนี่ยค่ะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้การที่เราจะเข้าไปถึงทุกชุมชนเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
อืม รถตู้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราคิดกันว่าเราจะทำยังไงดีถึงจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วเราก็เลยคุยกันว่าเราเห็นในขอนแก่นเนี่ยค่ะมีบริษัท Food Delivery ค่อนข้างที่จะหลายบริษัท แล้วเราคิดว่าเนี่ย ไรเดอร์เนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงชุมชนได้ดีกว่าเรา แล้วเราก็เล็งเห็นว่าขอนแก่นเนี่ยค่ะมี local brand อยู่มีแบรนด์ที่เป็นคนของคนขอนแก่นจริงๆใช่ไหมคะซึ่งเขาน่าจะมีความ
ค่ะ
ชำนาญมีศักยภาพที่จะรู้ถึงพื้นที่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยคนน่าจะมีความเดือดร้อน
ค่ะ
แล้วก็โชคดีที่เราติดต่อทางอุทยานวิทยาศาสตร์กับดร.เจษฎาซึ่งก็เป็นผู้ประสานงานให้เรากับทางบริษัทไรเดอร์ ฉะนั้นจุดประสงค์ของโครงการก็คือจริงๆแล้วเราแค่อยากจะกระจายความช่วยเหลือให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เราเคยทำมาค่ะ
อืม ค่ะท่านผู้ช่วยคะแล้วในถุงเต็มใจหลายเด้อมีอะไรบ้างคะ
ค่ะในถุงนะคะก็จะมีน้ำดื่มมีนมมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีหน้ากากอนามัยค่ะซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนจะต้องได้ใช้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะนัทจาก Faster นะคะ ต้องบอกก่อนว่าปกติ Local Delivery เนี่ยเราเรียกว่าเราแทบจะไม่ได้แข่งกันเลย เราร่วมมือร่วมใจกันมาหลายปีแล้ว แล้ววันนี้ Faster เองก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ร่วมในการกระจายสิ่งที่จำเป็นให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ด้วยความถนัดของไรเดอร์เองถนัดของบริษัท Delivery เองเนี่ยเราค่อนข้างจะรู้รายละเอียดลึกว่า ในขอนแก่นมีกี่ชุมชน เช่นเทศบาลนครขอนแก่นมี 95 ชุมชน เราทราบว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหน
โอ้ค่ะ
และจุดไหนที่มีความเดือดร้อนจริงๆ ในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของเรา
ค่ะ
เราอาสามาทำตรงนี้ เรามีความยินดีค่ะ ทั้งสามบริษัทเรายินดีที่จะช่วยเหลือค่ะ
ก็ หลักๆแล้วนะครับก็มี ผู้ประกอบการของเราเนี่ยครับอุทยานวิทยาศาสตร์ก็คือคุณเจษฎานะครับก็ได้มาชวนนะครับว่ามีกิจกรรมแบบนี้นะครับกับทางมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็เลยเล็งเห็นว่ามันก็น่าจะเป็น ผลดีนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่ จะช่วยผู้ประสบภัยนะตอนนี้นะครับที่จะต้องเอาผลิตภัณฑ์ของ ที่เราครับถุงเต็มใจไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบปัญหาโควิดณตอนนี้ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันมา ไม่ถึง1สัปดาห์นะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างเร็วมากครับแล้วก็ประมาณ1สัปดาห์เราก็ได้เริ่มดำเนินการเลยครับแล้วเราก็ทางอุทยานวิทยาศาสตร์ครับก็ได้เชิญผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้การปกครองครับผมที่ เป็นแอปพลิเคชันเป็นไรเดอร์นะครับเข้ามาร่วมโครงการด้วยนะครับซึ่งวันนี้ทางไรเดอร์ครับก็จะเอาถุงเนี่ยครับ ของถุงยางชีพเนาะไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบปัญหาสถานการณ์โควิดณตอนนี้ครับ
ครับในส่วนของผมนะครับได้มาพูดคุยในส่วนการขับขี่ปลอดภัยนะครับในสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ แน่นอนว่าพี่ๆไรเดอร์นะครับก็ใช้ยานพาหนะก็คือรถจักรยานยนต์นะครับในการขับขี่ซึ่ง วันนี้ผมจะแบ่งออกในส่วนของความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้นในส่วนของ Food Delivery นะครับก็จะมี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือความปลอดภัยนะครับทางท้องถนนนะครับประเด็นที่2ก็คือเกี่ยวกับ การป้องกันในส่วนของการรับเชื้อโควิด -19 นะครับก็ในส่วนของความปลอดภัยทางถนนครับแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้มากขึ้นในส่วนของ Food Delivery เราเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกิดจากสถานการณ์โควิดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราพบมากขึ้นนะครับก็คือ อุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างการขับขี่ไปส่งของนะครับหรือส่งอาหารนะครับ วิธีป้องกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะอุปกรณ์ป้องกันง่ายๆนะครับในส่วนของการขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือการสวมหมวกนิรภัยนั่นเองนะครับ ในส่วนประเด็นต่อมานะครับในส่วนของ ประเด็นในส่วนของการป้องกันการได้รับเชื้อนะครับโควิด -19 นะครับสำหรับไรเดอร์นะครับก็คือเขาจะป้องกันโดยวิธีการสวมแมสนะครับการใช้เจลแอลกอฮอล์หรือว่าการพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยบ่อยครั้งนะครับหรือการ ในความเสี่ยงด้าน หลังปฏิบัติหน้าที่นะครับเขาก็จะมีพี่ๆก็จะมีชุดไรเดอร์อยู่แล้วก็เป็นเสื้อคลุมเขาก็จะเหมือนตากเสื้อคลุมไว้นอกบ้านนะครับ ที่กล่าวมาในข้างต้นเนี่ย สรุปคอนเซ็ปต์สั้นๆนะครับในส่วนของความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์ของพี่ๆไรเดอร์ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ก็คือหมวกและแมสนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ